ฮะเมเลฟิเซนต์เป็นผู้ชาย จะเกิดอะไรขึ้นถ้าตัวละครหญิงในหนังเป็นผู้ชายขึ้นมา หืม นี่ตัวอะไรฟะเนี่ย นอนอืดแบบนี้ อย่าบอกนะว่านี่คือแง่ละแมวไง นอนขี้เกียจทั้งวัน แคทแมว นี่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ภาษาอะไรเนี่ย ใช่ ฉันเป็นแคทแมวจะนอนอืดแบบนี้เป็นประจำแหละ ไม่มีอะไรที่สามารถปลุกข้าได้ ดูสิ นอนจนอืดไปหมดแล้ว เดี๋ยว นั่นกลิ่นอะไร เฮ้อไอหมาเลว แกมาอยู่นี่ได้ไง นี่ยายผู้หญิงเธอกล้ามากนะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลย ไม่งั้นฉันจะข่วนทั้งแม่ทั้งลูกเลยคอยดู เฮ้ยหมาแกน่าขยะแขยงจริงๆเลย แมวบางทีก็จะพยายามทำอะไรที่เกินตัวไปบ้าง อย่างเช่นฝึกปีนต้นไม้ นี่รู้ตัวหรือเปล่าว่าหุ่นแกน่ะไม่ได้ให้แล้วนะเหมียว ปีนต้นไม้แบบนี้ชาติหน้าก็ไม่ถึงยอดโน่นหรอก ไปลดน้ำหนักก่อนมันถึงจะได้นะเหมียว เฮ้ยเหนื่อยเป็นบ้าเลย หลังจากเหนื่อยๆก็ต้องไปที่บาร์เพื่อไปหาแคทนิปดื่ม บาร์เทนเดอร์ขอแก้วหนึ่งหรือสองหรือสามเออ เริ่มมึนเริ่มมึนแล้ว นั่นใครฟะน่ะหน้าแปลกแปลกหน้าไม่เคยเห็นมาก่อน ไหนเข้าไปทวงอาณาเขตให้มันรู้ว่าที่นี่ใครคุม เฮ้ย นี่แกมานี่เลย อ้าวโดนโยนออกมาแบบนี้ไม่สมกับเป็นแมวเลยนะเมียว วันนี้เราจะมาพบกับเจ้าชายขี้เศร้าที่วันๆเอาแต่นอนแต่เขาไม่ได้สลบไปหรอกนะเขาเนี่ยกำลังรอรอคนมาจุมพิตต่างหาก พบกับเจ้าชายนิทราแต่นี่นะชอบหลอกให้คนอื่นมาจูบแบบฟรีๆฮะคนมาแล้ว โอ้หล่อจังเลยค่ะเหมือนในเทพนิยายเป๊ะๆเลยอะ อืมใช่เลยเออแบบนี้เลย จะฟื้นไหมนะอ้าวไม่มีอะไร โอ้ฉันไม่ใช่รักแท้ของเขาอะ เจ้าชายเนี่ยกลายเป็นโรคจิตชอบให้คนมาจุมพิษอยู่เรื่อย เจ้าชายคะรอฉันนานไหม มามามาให้ฉันจูบซะดีๆ แต่ว่าระวังนะเจ้าชายเดี๋ยวจะเจอของดี เยป้าเยป้าอีกแล้วไม่นะอย่าอย่าจูบฉันไม่ เออเป็นของฉันซะเดๆจะจูบแล้วนะ ไม่อย่าจูบฉันมาฟื้นแล้วฟื้นฟื้นไม่ต้องจูบเออเจ้าชายฟื้นแล้วงั้นแต่งงานกันรักแท้ของข้า แว็บแมนนะหวังว่าจะเจอรักแท้เหมือนเจ้าชายนิทราบ้างแต่ด้วยความที่เกิดมาน่ากลัวความรักก็มันก็หายากอะนะฮะแกออกไปนะฉันจะฆ่าแกทิ้งซะเลยดิทำไมต้องไล่กันด้วยอ่ะ อืมหาความรักกันต่อดีกว่า งั้นเจ้าคนสวยอยากจะโดนต่อยไหมอ้าไอ้ต่อ ออกไปนะออกไป เอ้าโธ่ไม่เป็นไรจะหาความรักของฉันต่อก็ได้ หล่อๆอย่างฉันน่ะหาคู่เดทได้สบายอยู่แล้ว ไงเจ้าสาวสวยชอบเพลงแจ๊สหรือเปล่า ไม่มีแฟนแต่เราก็ได้ดูของฟรี เอาเฮ้ยหายไปไหนโธ่ไอ้รูประตูบ้านี่แกบังฉันพลาดช็อตเด็ดเลยโธ่เฮ้ย นี่ใครกันเนี่ยท่าทางน่ากลัวแถมเย็นชาซะจริงๆเลย <gasps> นี่คือมาเลฟิเซนต์นี่นะ หืมถุงเท้าข้าหายไปไหน เดี๋ยวนะข้าลืมไปได้ยังไงว่าตัวเองมีพลังเสกปุ๊บก็มาปั๊บโจงมา <laughs> ง่ายจังรักเวทมนต์ของข้าซะจริงๆเลย อืมเอาคู่ไหนดีนะ เฮ้ยหิวแล้วมีอะไรกินไหมนะ รถมารับหน่อยนี่ไม่ใช่พลังแต่แค่เรียกแกร็บมาเท่านั้นเองไปเซเว่นหน้าปากซอย เดี๋ยวนะคือเข้าไม่ได้ เขาเออเดี๋ยวรอแป๊บเขามันติด โอเคขอเปิดหน้าต่างไว้แล้วกัน โอ้ยเอาหัวไว้ข้างนอกเลยอย่าขีดสีรถฉันก็พอเออรู้แล้วไปได้แล้วฉันหิว ไม่ใช่ทุกคนที่จะเจอความรักง่ายๆแบบเจ้าชายคนนี้เมื่อเขาได้ข่าวว่ามีผู้หญิงประสาทกินอยู่บนหอคอยนั่นแล้วก็อยากจะลองของว่าเธอสภาพเป็นยังไงราพันเซลเธอนั่นแหละฉันมาแล้วปล่อยเถาวัลย์ลงมาเลยจ้า โอเคได้แล้วหือผมเธอเหนียวมันจังเลยอะโอเคเดี๋ยวฉันจะขึ้นไปแล้วนะจ๊ะยาเย <laughs> โอเคมาแล้วขอดูหน้าเย้ยนั่นมันอะไร หวัดดีเออหมีควาย ช่วยด้วยเกิดมาไม่เคยพบไม่เคยเจอ โอ้ ขอโทษทีขึ้นพี่ดอกคอย นี่มันอะไรฟะเนี่ยในรูปอย่างสวยตัวจริงไม่ใช่มนุษย์แล้ว แล้วเจอกันนะจ๊ะเจ้าชาย และนี่คือแม่เหล่ามังกร เอ้ยพ่อต่างหาก นี่เลยมังกรน้อยผู้น่าเกรงขามพบกับเดเนริสพ่อผู้เก็บไข่มังกรมาเลี้ยง โอ้โห มาสักก้อนใหญ่เลยนี่ฉันต้องทำความสะอาดอีกแล้ว ท่านบอกแกกี่ครั้งแล้วเวลาออกบ้านให้ถ่ายให้เรียบร้อย พอมันตกมามันก็ก้อนใหญ่เก็บยากนะรู้เปล่า กินไก่ย่างกัน แต่ว่าเราต้องจุดไฟ เนอะไม่ขีดไฟไปไหนแล้ว โหเอ้ยเหลืออันเดียวขอให้ได้อะโอ้ ลมแรงจริงๆเลยวันเนี้ยแบบนี้ต้องลูกรักของพ่อจัดการเลยไม่มีอะไรที่ลูกข้าทำไม่ได้อย่าเป่าแรงนะเดี๋ยวชุดพ่อเสียหมด <laughs> ในที่สุดก็ได้กินไก่ย่างสักทีดีมากลูกข้า วันนี้เรามาดูพวกตัวร้ายอย่างโจ๊กเกอร์ที่มาหาฮาเล่ควีนกันถึงที่บ้านโอ้ฮาเล่หน้าเธอเป็นไรเนี่ยอ้าวไม่ใช่ฮาเล่ เออเออมีอีกเหรอแน่ใจนะว่าไม่ใช่คนเดียวกันน่ะ ไม่นี่พี่ชายฉันเองเข้ามาก่อนสิมามามาเออเงียบเป็นป่าช้าเลยอ่ะนี่โจ๊กเกอร์เขาน่ารักใช่ไหม พี่คะนี่ค่ะโจ๊กเกอร์เขาเท่มากเลยใช่ไหมอ่ะ หนุ่มๆเดี๋ยวฉันมานะจ๊ะเออฮาเล่อย่าทิ้งเขาเออ เออเอาปืนพลาสติกออกมาโชว์ด้วยรู้แล้วว่าบ้านรวยไม่ต้องเอาออกมาโชว์ก็ได้ นี่นี่นี่มันบ้าไปแล้ว เออเอาไม้นวดแป้งออกมาด้วย เฮ้ยฮาเล่จะไม่ไหวแล้ว เอ้าแล้วแฟนฉันหายไปไหนอะ อ๋อไปแล้วสงสัยมันไม่ชอบเธอแล้วอะ ฮะ นี่ฉันอกหักอีกแล้วเหรอทำไมผู้ชายถึงชอบหักอกฉันอยู่เรื่อยเลยอะ ไม่เป็นไรไปตีของเล่นกันดีกว่านะ เฮ้ย เกือบไปแล้วสิ วันเดอร์แมนมีหน้าที่อะไรหลายอย่างนอกจากการกอบกู้โลกแล้ว โอ้ได้เวลาแล้ว เขายังต้องทำงานบ้านได้อีกด้วย กวาด ขัดให้เอี่ยมอ่อง นี่เป็นเพื่อนกับซินเดอเรลล่าได้เลยนะเนี่ยพ่อหนุ่ม โอ้โห อะไรจะเร็วปานนั้นโอ้โหห้องดูสะอาดเอี่ยมเลย คนอะไรเทพเวอร์ ทุกอย่างจะต้องเรียบร้อยก่อนที่ที่รักจะกลับมา โอ้ มาแล้วเหรอจ๊ะที่รัก ที่รักจ๋า นี่กาแฟของตัว เหนื่อยไหมล่ะวันนี้ฮะ มาอย่าเขาถอดรองเท้าให้นะ แล้วเราไปดูทีวีกัน โอ้ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวผมอุ้มไปเอง โอ้โหอยากได้ผู้ชายแบบนี้จังเลยอ่ะ คุณชอบวิดีโอของเราไหม คุณคิดยังไงหากเหล่าตัวละครในเทพนิยาย กลายเป็นผู้ชายซะงั้น แล้วตัวละครไหนที่คุณคิดว่าตลก คอมเมนต์บอกให้เรารู้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปฮาๆจาก Troom Troom Wow กดเลย